สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง
กระแตน้อย Channel ครับ
เอากระแตน้อยจัดเมนูก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลาได้ปลานวลจันทร์แล้วก็จัดต้มมาพร้อม แจ่วขี้ปลาพร้อม แล้วก็มีอัน
ปี
ปีมากินกับนำ เอา
นี่ขมิ้นขาวขมิ้นขาวก็ได้นะครับมื้อนี้
มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ได้เทิงขมิ้นขาวแล้วก็อัน
ผักกระโดนก็ได้ผักกระโดนก็มีนะครับเนาะ
ผักอีเลิศ ฮะ
มาครับมื้อนี้มาก้อยปลานำกันเนาะครับเนาะ
เว้าอันไปอันมาก็หลงอันแล้วเด้พี่น้อง
ต้มปลา ฮ้อนเด้
เป็นจั่งใด อ้าว สีตูดๆแดดส่องตา
แดดส่องแดดส่องบ่
ยุบเบิ่งก่อนเป็นจั่งใด
สวย
ก้อย
จวดเลยแซ่บ
ใส่มดแดง ต้มมาร้อนๆ ยังร้อนอยู่เลย
เอาตุ๋ยลง
เอาน้ำต้มมาซดนำ ผักอีเลิศ เก็บเอาอยู่ทางหลังนี่ล่ะพี่น้องผักอีเลิศ กำลังงาม เขียวงาม
ก้อยปลายามเที่ยง
ซดน้ำรองลงนำ ใส่ส้มมดแดงผงผู้ใหญ่ดีเนาะ
พุงดีแล้ว
คันได้
แซ่บแล้วแจ่ว ผมแซ่บเด้
ต้มคักเลย
นี่ปีมาหยุบ
<laughs> ว่ามันเริ่มเย็นแน่แล้ว ฮ้อนๆจั่งบาดคอดีว่า
มีแห้งได้ส่วนหอม ตัวนี้ มันขาวเนี่ย <coughs> แก่จังหน่อยจัง
ตอนปลาก็มี แบบปลานิลน้อยมาต้มใส่
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดฝีมือข้อย
แซ่บ ต้องได้ซดน้ำต้มรองลง เริ่มสิอุ่นๆแหน่แล้ว ต้ม
นี่
ผักอีเลิศอ่อนๆงามๆนี่ อ่อมเนาะ อ่อมคือสิแซ่บ
อ้อมหยัง
เมนูอ่อมนี่แหละ
เห็นบักพริกหน่วย กัดนี่เนาะ
กัดติล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ก้อยปลากับข้าวเที่ยง ข้าวเหนียว
โอ้ กัดเมื่อกี้ โอ้ จวดดีขนาด <coughs> บักแตงมากัดนำ กันเผ็ด
รู้สึกว่าแดดส่องพอดี หันไปทางนั้น ยามใดสิเหลื่อมๆตา
แดดส่องแล้วเนาะ มีกล้วยนี่ก็แซ่บเลย นี่เอาใส่เลือด
ข้าวเหนียวก็เหนียวคักขนาดมื้อนี้ เหนียวติดมือ
จ้ำแจ่วมันนะ
<coughs> ใบก้างออกนำ ซดน้ำต้มน่ะ
น้ำต้มแหละ ปรุงได้ถึงใจขนาด
พริกอันก็มีนำ โอ้พริกอันนี้เป็นตาเผ็ดแรงอ่ะ ว่าดอก
<laughs>
เปลี่ยนใจ กินปีลงไปมันฝาด ต้องได้เอาน้ำรองลง บ่ฝาดซื่อๆ ติดไปในแขวพร้อม หยังน้อทางนี้อิ่มแล้วบ่
คนอิ่มสะอึก <laughs>
โอ้
โอ้ กัดสองหน่วยเรื่องเลย
ว่ามันหน่วยน้อยมันก็เผ็ดนะ เผ็ดแรง แบบหน่วยยาวเขาบ่เผ็ดปานใด
แม่นบ่
บักพริกอ่อน
สดเอาดอก สะใจ
กินนี่ว่าแม่นเน้นแต่น้ำต้ม ซดน้ำต้มลงไปลอง จั่งลงได้ เพราะว่ากินปี เอาออกบ่
อยู่กับยอดกระโดนบ่ได้
ฝาด
นะ
ขมิ้นขาวนี่แซ่บ
ลองพริกหน่วยก่อนนะ เอาหยวบใส่กับก้อยปลาก่อนนะ
กระดาษทิชชู่บ่ได้เอามา มันเป็นได
อืม
คักเลย
พริกหน่วยหน่อย โอ้ เผ็ด
เอาออกดิพริก หน่อยน้อยๆ ขิงๆ ก็เผ็ดคือกัน มื้อนี้ลงหนอง ตึกปลา ตึกปลานวลจันทร์ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ว่าสิไปถ่ายเด้อพี่น้อง เพิ่นหว่านแห เพิ่นหว่านลงก่อน <laughs> มาถ่ายบ่ทัน
เห็นปลามันบ่วนหลายครับฟ้าว
เลยว่าสิตึงแหกินข้าวเที่ยง
เอาครับก้อยปลานวลจันทร์ครับมื้อนี้แซ่บครับมื้อนี้ใส่กับแจ่วเนาะ แจ่วก็ขมพอดีขนาดใส่กับบรรยากาศยามเที่ยงครับมื้อนี้
มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กระบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ